สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องฟ้าจะมาพาทุกคนมาดูเทคนิคการดูบอทยี่กีนะคะ ตอนนี้น้องฟ้ามีทุน หนึ่งพัน บาทเนาะ เพิ่งฝากเข้ามาเรียบร้อย ฝาก ฝากได้เร็วมากเว็บนี้ และเขาก็มีบอทด้วย มันดีมากค่ะ ก็เมื่อเรามีเงินในระบบแล้วเนาะ เมื่อเข้าบอทจะเป็นหน้าตาบอทอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องล็อกอิน อ่ะ สังเกตนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเครดิตจะเท่าเดิมเป๊ะ แต่หน้าเว็บนี้จะหลุดออกไปนะ อ่า ยัง ยังมีข้อที่เราต้องสังเกตอยู่ เมื่อเราเข้าบอทปุ๊บ ลิงก์เว็บสามารถจะหลุดออกทันที ก็คือสามารถเข้าได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อ่า พอ พอเรามีเครดิตมาเรียบร้อย เป็นทุนที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะคะ เริ่มต้น หนึ่งพัน อ่า ตรงนี้จะมีผลการทำนายล่าสุด ก็คือเอาง่ายๆก็คือผลล่าสุดที่มันกำลังที่มันผ่านผ่านมาค่ะ กราฟที่ผ่านมาเป็นยังไง น่าเล่นหรือยัง อันนี้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าภูเขาน้อยนะคะ เป็นภูเขาที่ยึกยักยึกยักอยู่ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ปล่อยบอทนะคะ ปล่อยยาวๆ ไม่มีเวลามาดู ก็มันแดงแค่เม็ดสองเม็ด เราก็จะไม่ขาดทุนนะคะ ถ้าใครปล่อยยาวแบบนี้ อ่า งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ น้องฟ้าเล่นบาทเดียวพอค่ะ เอาทุน เอากำไรสักสามร้อย กำจัดความเสี่ยงสักห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยประมาณ ถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือ สีแดงก็คือเม็ดแดงผิดได้ประมาณสามรอบค่ะ ถ้าสี่รอบจะต้องหกบุหกร้อยก็คือมันให้เป็นเจ็ดร้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ยืนยัน โอเค มันก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะ กำลังสร้างบอท ตอนนี้เว็บบอทมีฟังก์ชันแทงสวนนะคะ แทงสวนก็คือปกติบอทรอบปกติเขาจะแทง ห้าสิบเอ็ด ตัว แต่ถ้าถ้าเรากดแทงสวน บอทจะไปแทงอีก สี่สิบเก้า ตัวที่เหลือให้เราค่ะ ก็คือแทงตรงข้ามที่มันจะแทงนั่นเอง สมมุติเราคิดว่ารอบต่อไปมันจะแดง กลัวมันแดงจังเลยอ่ะ เรากดแทงสวนได้เลยค่ะ รอบนั้นก็จะเป็นสีเขียวก็คือถูก ก็จะมีลูกค้าดักเก่งอยู่นะคะ อ่า ถ้าเป็นจังหวะนี้จะดักง่ายค่ะ เนี่ย ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตเขียวไม่เกินห้า ห้าหกเม็ด เราก็เตรียมดักแดงได้เลยค่ะ มันขึ้นมา หกเจ็ด เม็ดแล้วเนาะ รอบต่อไปเราคิดว่าต้องแดงแน่ๆ แล้วก็กดสวนค่ะ รอบที่แดงเราก็จะได้เขียวมานะคะ อ่า รอบนี้น้องฟ้าจะปล่อยเล่นก่อนเนาะ อ่า สังเกตนะคะ สองนาทีสุดท้าย บอทก็จะไม่ให้แทงสวนแล้วนะคะ ก็จะให้เรารอเลย เป็นการยืนยันว่าเราเอาผลนี้ เราจะกดอะไรไม่ได้แล้ว เรารอผลออกอย่างเดียวค่ะ ดีเนาะ กราฟไม่ค่อยแบบมีแดงดิ่ง ดิ่งยาวๆแบบ ดิ่งแดงลงประมาณ ห้าหก เมตรอย่างเงี้ยค่ะ ใครปล่อยบอทนี้ทำไม่ได้เลย แต่ถ้ากราฟแบบนี้โอเคเลยค่ะ สำหรับคนปล่อยบอท ไม่ตายแน่นอน คืองบก็จะไม่เกินความเสี่ยงที่เราตั้งค่ะ แล้วก็จะได้ยาวๆกำไรไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ เดี๋ยวเรามารอผลออกไปสักระยะหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แอดปล่อยมาสามรอบแล้วเนาะ มันก็ยังเป็นภูเขาเล็กๆอยู่ อ่า รอบนี้น้องฟ้ากดแทงสวนไปแล้วนะคะ เมื่อกดแทงสวนมันจะขึ้นว่าแทงตาม แทงสวนก็คือ แอดคิดว่ารอบต่อไปมันจะต้องแดงแน่ๆ เหมือนตรงนี้ เหมือนกราฟนี้ เหมือนแพทเทิร์นเดิม น้องฟ้าก็เลยจะใส่แทงสวน เพื่อถ้ามันออกแดงน้องฟ้าก็จะได้เขียวมานะคะ แล้วก็จะถูกรอบนั้น เรารอดูกันค่ะ อ่า โอเคนะคะ นี่นะคะ อ่า มันแดงลงมาตามแพทเทิร์นเดิมแบบที่แอดบอกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สีเขียวมานะ จากที่กราฟมาเป็นสีแดงก็คือเราได้ อันนี้เขาเรียกว่าแทงสวนค่ะ อ่า เรามาดูการลงทุนการเล่นบอทเลยนะคะ คือการเล่นบอทมันจะมีอยู่สองกรณีก็คือการปล่อยบอท ไม่มีเวลาเข้ามาเล่น แต่ว่าเรามาปล่อยบอทได้ค่ะ ก็จะมาแนะนำเล่นบอทยังไงให้มันได้กำไรนะคะ ก็ลงทุนนะคะ แนะนำให้ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ ได้กำไรสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนก็คือประมาณ สามร้อย ก็โอเคค่ะ หรือกำจัดความเสี่ยงตั้งไว้ให้สูงหน่อย ก็สมมุติมันเราไม่รู้ว่ากราฟจะมาแบบไหน ถ้ามันแดง ห้ารอบอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งเป้าไว้ ถ้ามันไม่เกิน ห้ารอบนี้ หลุดไม่เกิน ห้ารอบ บอทก็จะยังวิ่งต่อไปได้ค่ะ กรณีนี้เป็นรอบละหนึ่งบาทนะคะ อ่า อีก อีกแบบนึงก็คือการดูกราฟ ดูความน่าจะเป็นของกราฟ ก็คือเฝ้ากราฟ เราจะดูกราฟว่ามันจะดิ่งลงหรือมันจะขึ้น หรือว่ามันขึ้นสูงแล้ว เราก็มาดักกดแทงสวนได้ เหมาะแก่บุคคลที่ทุนน้อย ค่ะ แล้วก็มาดูเทคนิคการดูกราฟนะคะ ก็ถ้ากราฟเป็นภูเขาแบบนี้ ก็คืออันนี้เหมาะแก่การแทงสวนค่ะ เมื่อกราฟมันเขียวสูงขึ้นประมาณ ห้าถึงหก เมตร เราก็เตรียมดักสวนได้เลยก็คือมันจะต้องแดงแน่ๆรอบหน้า เราก็กดแทงสวน มันจะทำให้เราถูกในรอบนั้นนะคะ มันบอทจะทำการแทงสวนตัวเลขที่จะแทงในรอบนั้น คือแทงอีก สี่สิบเก้า ตัว เพราะรอบปกติมันจะแทง ห้าสิบเอ็ด ตัวค่ะ กดแทงสวนมันจะแทงเลขตรงข้าม สี่สิบเก้า ตัว แล้วก็จะถูกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกราฟที่ดิ่ง ขึ้นสูง แล้วก็ เป็นภูเขาน้อยเล็กๆอย่างนี้นะคะ กราฟนี้จะบอกว่าเป็นกราฟที่เหมาะแก่คนที่ปล่อยบอทมากค่ะ ก็คือกราฟนี้เราจะไม่คนที่ปล่อยบอทยาวๆจะไม่ขาดทุนเลย แต่ว่ากราฟนี้จะยากสำหรับคนที่จับจังหวะค่ะ เพราะเราเพราะเราจะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง เราจะกดแทงสวนเมื่อไหร่ ซึ่ง กราฟนี้ทั้งดีแล้วก็มีข้อเสียค่ะ กราฟต่อมานะคะเป็นกราฟดิ่งแนวยาวแบบนี้ จะเหมาะแก่การคนที่เฝ้าแล้วก็กดแทงสวนรัวๆนะคะ อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆคือถ้ากราฟมาแนวแบบนี้ เยอะๆ เราสามารถรอได้เลยค่ะว่าในรอบถัดไปมันจะมีมันจะปล่อยเขียวยาวแน่นอน เพราะว่าเขาแดงมาเยอะแล้ว ใครที่เฝ้ากราฟก็จะรอให้มันเขียวยาวนะคะ อ่า เป็นเขียวรูปแบบนี้นะคะ คือจะเขียวยาวเลยนะคะ ถ้าเราเจอแดงแบบเมื่อกี้นี้กราฟก็จะปล่อยเขียวมาทีหลังค่ะ ก็เหมาะแก่การคนเฝ้ารอนะคะ ก็ หากใครสนใจนะคะ ขอบอท ก็แอดมาที่ ไลน์ แอท เอส เอ็ม วิน ได้เลยค่ะ เป็นบอทฟรีนะคะ สมัครฟรีเข้าฟรี แล้วก็มีกลุ่มฟรีที่เพื่อนๆเขาคุยกันว่ากราฟจะไปแนวทางไหน ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็เข้าฟรีนะคะ ก็แอดไลน์มาที่ แอท เอส เอ็ม วิน นะคะ น้องฟ้าต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ